สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับเจอกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับแน่นอนครับเราอยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับซึ่งวันนี้ครับฟุตบอลมีเจ็ดคู่เด็ดเช่นเดิมนะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าคลิปวิเคราะห์เนี่ยผมก็อยากจะฝากนะฮะเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับสำหรับฟุตบอลเจ็ดคู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่า เนชั่นส์ลีกมีห้าคู่นะแล้วก็เป็นศึกเจแปน ลีกคัพนะครับก็เป็นบอลถ้วยของญี่ปุ่นซึ่ง จะอยู่ในรอบแปดทีมเนี่ยผมคัดมาสองคู่นะครับสำหรับบอลลีกคัพของญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากอีกสองคู่เนี่ยสกอร์ค่อนข้างจะขาดนะแต่ว่าสองคู่ที่คัดมาเนี่ยก็ทั้งสี่ทีมนะครับยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบตัดเชือกนะครับส่วนอีกห้าคู่ในฟุตบอลเนชั่นลีกนะฮะก็จะมีบิ๊กทีมอย่างโครเอเชียวันนี้จะทำบิ๊กแมตช์กับโปแลนด์นะครับ โปรตุเกสจะเจอกับสกอตแลนด์และก็สเปนจะไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับและแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็มีเจ็ดคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ที่หน้าช่องนะครับแต่ว่ามีหนึ่งคู่เนี่ยที่เลื่อนก็จะเป็นทีมชาติไทยนะฮะกับรัสเซียก็เมื่อวานได้เลื่อนการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยที่คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นจอร์เจียเปิดบ้านเอาชนะเช็กไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกลองจอร์เจียนะฮะเนื่องจากเช็กเนี่ยต่อที่ราคาปปคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่สามนะครับไอร์แลนด์นะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับอังกฤษไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ วี วี ไอ พี ที่ผมคัดมาพิเศษด้วยนะนะครับแล้วก็คู่นี้ก็กินเต็มเนื่องจากอังกฤษเนี่ยชนะแบบพอดีคำนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางไลน์ด้วยนะถ้าใครที่ได้กดตามบินนี้นะครับคู่ที่สี่ครับยูเครนแพ้กับอัลเบเนียไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อยูเครนคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่ห้ากรีซเอาชนะฟินแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกต่อกรีซนะครับและคู่นี้กินเต็มคู่ที่หกครับเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะฮะเปิดบ้านเอาชนะบอสเนียไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูสองคู่นี้ผมเลือกต่อเนเธอร์แลนด์ไปที่ราคาสองลูกนะคู่นี้กินเต็มนะครับและคู่ที่เจ็ดเยอรมันครับเปิดบ้านถล่มยับใส่ฮังการีไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูศูนย์นะครับคู่นี้ผมเลือกต่อเยอรมันและคู่นี้กินเต็มภาพรวมเมื่อวานนะก็วิเคราะห์ไปเจ็ดคู่เนี่ยมีเลื่อนการแข่งขันไปหนึ่งคู่นะครับวิเคราะห์พลาดไปหนึ่งคู่แล้วก็กินเต็มมาห้าคู่นะครับก็ถือว่าถ้าใครที่ตามที่หน้าช่องเนี่ยก็ถ้าเลือกจิ้มถูกคู่ก็ตีบวกได้เฮรับทรัพย์กันไปนะครับและท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดทีเด็ด วี วี ไอ พี ที่เน้นทำเงินนะครับก็ผมจะมีทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยส่งให้เพื่อนสมาชิกทางไลน์อยู่แล้วทุกๆวันนะครับก็ถ้าใครต้องการรับหรือว่าต้องการแนวทางเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ และเพิ่มการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่แรกครับก็ไปกันที่ศึกเจแปน ลีกคัพนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเวนฟอเรสโกฟูทีมจาก เจ ทู นะฮะหรือว่าทีมจากระดับล่างของ เจ ลีกจะเปิดบ้านรอเจอกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนาม เจ ไอ ที Recycle Inc Stadium จะเตะกันในเวลา สี่โมงเย็นนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นทีมยืนอย่างฟอนตาเล่ต่อที่ราคาครึ่งกับลูกก็ไม่แปลกนะเนื่องจากฟอนตาเล่เนี่ยเกรดฟุตบอลเนี่ยอยู่ระดับเจลีกไปแล้วนะครับซึ่งซึ่งถ้ามองถึงผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับเวนฟอเรทโกฟูอยู่อันดับที่สองของ เจ ทู นะครับก็แข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดมีอยู่สามสิบแปดคะแนนส่วนฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดมีอยู่สามสิบสี่คะแนนนะครับส่วน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวนฟอเรทโกฟูนะไม่เคยเอาชนะฝั่งฟอนตาเล่ได้เลยนะจากห้าเกมหลังสุดนะฮะอ่าเป็นฝั่งฟอนตาเล่นะชนะไปสามนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อ่าฟอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะเวนฟอเรทโกฟูไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนฟอร์มภาพรวมนะฮะห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวนฟอเรทโกฟูนะเอาชนะไปได้สองนัดและก็แพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อ่าโกฟูเนี่ยแพ้ให้กับฟอนตาเล่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ส่วนฝั่งทีมเยือนฟอนตาเล่ฟอร์มห้านัดหลังสุดฟอนตาเล่นะครับชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอนตาเล่นะฮะเอาชนะเวนฟอเรทโกฟูไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับคู่นี้ครับถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นก็แน่นอนนะฝั่งฟอนตาเล่ค่อนข้างจะดูดีกว่าช่วงหลังฟอนตาเล่ก็เริ่มกลับมามีฟอร์มเก่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับฟอร์มของฟอนตาเล่เนี่ยก็ค่อนข้างจะสวิงนะเรียกได้ว่าฟอนตาเล่เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีเกมแพ้เกมชนะก็สลับกันไปนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเกมนี้เนี่ยฟอนตาเล่มาเจอเกรดฟุตบอลอย่างเวนฟอเรทโกซูเวนฟอเรทโกฟูที่ผลงานในลีกก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างแต่เกมที่แล้วนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเวนฟอเรทโกฟูเนี่ยแพ้ฟอนตาเล่เพียงแค่หนึ่งเม็ดเพียงเท่านั้นรูปเกมในเกมที่แล้วนะครับก็แน่นอนครับเป็นฟอนตาเล่นะครองบอลแล้วก็มีจังหวะเขาทำได้มากกว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งประตูนะครับซึ่งคนนี้จากมุมมองผมนะเรทราคาที่เปิดมาเป็นฝั่งอ่าฟอนตาเล่ต่อที่ราคาครึ่งครบลูกผมมองว่าทีมอย่างฟอนตาเล่เนี่ยเรทเปิดมามันต่อน้อยไปหน่อยเกมเนี้ยฟอนตาเล่น่าจะต่อที่หนึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับอย่างที่บอกครับเกรดฟุตบอลมันต่างกันมากแต่ราคาเปิดมาแปลกๆแบบนี้คู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เจ้าบ้านอย่างเวนฟอเรทโกฟูผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทีมอย่างเวนฟอเรทโกฟูที่ได้กลับมาในบ้านเกมนี้จะไม่แพ้คาบ้านฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกเจแปนลีกครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง ฮิโรชิมาซานเฟเซ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่าแกมปัสเอตนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามอีดิออนพีซวิงฮิโรชิมาสเตเดียมจะเตะกันในเวลา สี่โมงครึ่งในช่วงเย็นนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างฮิโรชิมาต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาณตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ฮิโรชิมาต่อที่ราคาหนึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งฮิโรชิมาราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปลองฝั่งนาโกย่าราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับเรทเปิดมาถือว่าราคาค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะครับถ้าเราไปดูถึงผลงานบนตารางคะแนนก็แน่นอนครับณชั่วโมงนี้ฮิโรชิมาซานเฟเซ่ผลงานในลีกยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ ฮิโรชิมาเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดมีอยู่ห้าสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งนาโกย่าอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะฮิโรชิมาเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็เป็นฝั่งนาโกย่าเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ฮิโรชิมาบุกไปเอาชนะนาโกย่ามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อการแข่งขันในนัดแรกที่ผ่านมานี้เองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮิโรชิมาครับผลงานยอดเยี่ยมสุดๆนะจากห้าเกมเนี่ยชนะมาห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮิโรชิมาไปเอาชนะนาโกย่าในเลกแรกมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนาโกย่าฟอร์มห้านัดหลังสุดนาโกย่าก็ฟอร์มค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะครับนาโกย่าชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโกย่าเปิดบ้านแพ้กับฮิโรชิมาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับแน่นอนครับคู่นี้ถ้าเทียบกันในแง่ของผลงานจากฟอร์มการเล่นนะฮะทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มแตกต่างกันอย่างลิบลับนะฮิโรชิมาซานเฟรเซ่ฤดูกาลนี้ผลงานยอดเยี่ยมสุดเรียกได้ว่า ถ้ามองถึงห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยฮิโรชิมาก็เอาชนะคู่แข่งได้ถึงห้าเกมรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะนาโกย่าในเกมลีกเอาชนะเอฮิเมะเอาชนะคาชิวะเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวแล้วก็มาเอาชนะนาโกย่าในเกมแรกๆในรอบแปดทีมนี้ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถ้าเรามาส่องถึงผลงานภาพรวมจากสิบเกมดูกันชัดๆฮะ ฮิโรชิมาเนี่ยมีแพ้เกมเดียวนะและนั่นเนี่ยเป็นการแพ้ให้กับสตุตการ์ดเป็นเกมกระชับมิตรในช่วง pre-season ของฝั่งสตุตการ์ดแต่ถ้าเป็นเกมทางการนะครับฮิโรชิมาฟอร์มแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของฮิโรชิมาถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆเหมือนกันจากสี่เกมในบ้านของฮิโรชิมาชนะมาสี่เกมรวดชนะแนวเรทเปิดมาวันนี้เป็นฮิโรชิมาซานเฟเซ่ต่อที่ราคาหนึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับเนื่องจากฮิโรชิมาณชั่วโมงนี้เป็นอีกหนึ่งทีมทำเงินเลยก็ว่าได้โอเคแหละนาโกย่าก็เป็นเกรดฟุตบอลไม่ต่างจากซานเฟเซ่ฮิโรชิมาสักเท่าไหร่แต่เกมนี้ผมอ่านว่าอยู่ฝั่งฮิโรชิมาจะได้ลุ้นจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาถ้าเราเลือกเชียร์ฮิโรชิมาในวันนี้ผมว่าเราจะมีลุ้นอยู่สองอย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ้า ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับข้ามมากันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีก A ในกลุ่มสี่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบียคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามพาเคนสเตเดียมจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งเดนมาร์กต่อที่ราคาครึ่งกบลูกราคาหน้าตอนนี้ก็เป็นเดนมาร์กต่อที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเดนมาร์กราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งเซอร์เบียนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนเนี่ย ก็เดนมาร์กนะอยู่อันดับที่ หนึ่ง จากการแข่งขันไป หนึ่ง นัด ชนะไป หนึ่ง เกมมีอยู่ สาม คะแนนเต็ม ส่วนฝั่งเซอร์เบียเกมที่แล้วเสมอกับสเปนมานะเซอร์เบียก็แข่งไป หนึ่ง มีเสมอ หนึ่ง เกมมีอยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับส่วนผลงาน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ สี่ ครั้งหลังสุดนะครับเดนมาร์กเก็บชัยชนะได้ถึง สาม ครั้งแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เสมอกันไปนะซึ่งเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ในศึกฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายนะครับส่วนผลงานภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะเดนมาร์กชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมจากห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเดนมาร์กเนี่ยในเกมล่าสุดก็เอาชนะสวิตมาได้สกอร์สองประตูศูนย์เทียบกันกับฝั่งเซอร์เบียที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดเซอร์เบียชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซอร์เบียนะครับทำเซอร์ไพรส์นะฮะเปิดบ้านเสมอกับสเปนแชมป์ยูโรไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์นะครับซึ่งถ้าเรามาดู key man เกมรุกของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับฝั่งเดนมาร์กเนี่ยก็ถือว่าตัวรุกหายไปเยอะเหมือนกันนะวันนี้เนี่ยก็จะมีกอนเบกกับดัมสการ์ดนะเป็นตัวปั้นเกมนะครับโดยที่จะมีอาแคสเปอร์ดอเบิร์กเป็นตัวจบสกอร์ในด้านหน้าส่วนตัวคุมจังหวะในแดนกลางก็จะเป็นปีแอร์ฮอยเบียนะก็ถือว่าเดนมาร์กชุดนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่สักเท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งเซอร์เบียเนี่ยวันนี้ก็จะมีลูก้าโยวิชยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะมีซิปโควิดกับซัมมัสซิดเนี่ยจะเป็นตัวปั้นเกมโดยที่จะมีซาซาลูคิดเป็นตัวคุมจังหวะเกมแล้วก็จะมีนิโคล่าเมลิควิดเป็นตัวคุมบัญชาการในแผงหลังนะครับเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่าเกรดฟุตบอลของทั้งสองทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกครับณชั่วโมงนี้ถ้าเราดูถึงเกมที่แล้วเดนมาร์กเล่นในบ้านและเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ก็อย่างที่บอกครับเกมในบ้านของเดนมาร์กมักจะทำได้ดีจริงๆเกมนี้มาเจอกับเซอร์เบียที่เกมที่แล้วยันเสมอกับสเปนได้ผมมองว่าเกมนี้จะแตกต่างกันนะเนื่องจากเซอร์เบียนะจะมาเปิดเกมแรกกับเดนมาร์กแน่นอนเกมที่แล้วเนี่ยเซอร์เบียเล่นเกมรับนะครับเกมนี้มาเจอเกรดบอลที่ไม่ต่างกันผมว่าเซอร์เบียมาสู้แล้วก็คาดว่าวันนี้รูปเกมจะไปเข้าทางเดนมาร์กจากในราคาที่เปิดมาเป็นเดนมาร์กต่อที่ราคาครึ่งลูกเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเดนมาร์กคาดว่าวันนี้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยเดนมาร์กจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่สี่นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแต่ว่าเป็นลีก ซี นะครับจะอยู่ในกลุ่มหนึ่งจะเป็นคู่ระหว่างสวีเดนครับจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโตเนียคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามซอโบลิอารีนาจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ rate ราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีนี่จะเป็นสวีเดนเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะฮะแล้วก็บางสำนักเนี่ยก็ราคาไหลไปที่สวีเดนไหลไปที่ต่อที่ราคาสองลูกควบเลยนะแล้วก็บางสำนักก็ไหลไปที่สวีเดนต่อที่ราคาสองลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้มาอยู่ที่สวีเดนต่อที่ราคาสองลูกควบแล้วก็ถ้าเราไปต่อฝั่งสวีเดนในราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งเอสโตเนียราคาน้ำจะอยู่ที่ สอง องจุดศูนย์เจ็ด ดูทรงแล้วคู่นี้ราคาอาจมีไหลไปแตะที่สวีเดนต่อที่ราคา สอง ลูกครึ่งเลยทีเดียวนะครับก็ต้องดูราคาของเตะว่าคู่นี้เนี่ยราคาจะไหลไปทางไหนนะครับถ้าเรามาดูถึงผลงานบนตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะครับฝั่งสวีเดนเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งจากการลงเล่นไปหนึ่งนัดชนะมาหนึ่งเกมมีอยู่สามคะแนนเต็มส่วนฝั่งเอสโตเนียลงเล่นไปหนึ่งนัดนะฮะแพ้ไปหนึ่งเกมยังไม่มีคะแนนอยู่อันดับที่สามนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสวีเดนชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สวีเดนนะฮะบุกไปเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนเอสโตเนียนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเอสโตเนียชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอสโตเนียนะฮะเปิดบ้านแพ้กับสโลวาเกียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วน Head to Head ครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็เป็นสวีเดนฟาดเรียบเลยนะจากห้าเกมเนี่ยสวีเดนชนะได้ถึงสี่เกมนะครับแล้วก็มีเสมอกันไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันฝั่งเอสโตเนียไม่เคยเอาชนะสวีเดนได้เลยครับแน่นอนครับคู่นี้เอาเรทเปิดมาเป็นสวีเดนต่อที่ราคาสองลูกควบส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฝั่งสวีเดนเนี่ยน่าสนใจมากกว่านะถึงแม้ว่าเรทราคาดูเหมือนว่าจะแรงสวีเดนณชั่วโมงนี้ถ้าเล่นในบ้านเนี่ยผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับบวกกับณชั่วโมงนี้สวีเดนค่อนข้างจะมั่นใจเนื่องจากเกมที่แล้วไปตบอาเซอร์ไบจานมาถึง สามหนึ่ง เกมรุกของฝั่งสวีเดนก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้แอนโทนีเอเลนการวมไปถึงอเล็กซานเดอร์เอซักเนี่ยตัว key man เกมรุกของฝั่งสวีเดนก็เป็นตัวอันตรายทั้งหมดเลยนะครับถ้าเทียบกันกับขุมกำลังของเอสโตเนียที่ขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างจะ no name เป็นอย่างมากอย่างที่บอกครับคู่นี้เป็นฟุตบอลโคลเกตถึงแม้ราคาจะแรงแต่เกมนี้ผมมองว่าทีมอย่างสวีเดนจะยิงทะลุเป้า ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีก A นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มหนึ่งนะจะเป็นคู่ระหว่างโครเอเชียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปแลนด์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโอปุสอารีนาจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียต่อที่ราคาครึ่งกับลูกราคาณตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่โครเอเชียต่อที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าเราไปต่อฝั่งโครเอเชียราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ ถ้าเราไปลองฝั่งโปแลนด์นะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ เรทเปิดมาเนี่ยเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อก็ถือว่าทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะถ้ามองถึงชื่อชั้นนะครับซึ่งถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ฝั่งโปแลนด์นะรั้งอันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็มีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่งโครเอเชียยังไม่มีคะแนนนะครับแข่งไปแล้วหนึ่งนัดเนี่ยแพ้ไปหนึ่งเกมอยู่อันดับที่สี่สถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่สองครั้งนะครับก็ต้องย้อนไปปี สองพันหก กับ สองพันแปด นะในปี สองพันหก เนี่ยโปแลนด์เอาชนะโครเอเชียได้นะครับส่วนปี สองพันแปด ในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งโครเอเชียเอาชนะโปแลนด์ได้นะครับส่วนผลงานภาพรวมครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยโครเอเชียชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โครเอเชียแพ้กับโปรตุเกสไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเทียบกันกับฝั่งโปแลนด์เนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดโปแลนด์ชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โปแลนด์นะฮะบุกไปเอาชนะสกอตแลนด์มาได้ด้วยสกอร์สามต่อสองเทียบกันในแง่ของผลงานเนี่ยถือว่าโปแลนด์ผลงานช่วงหลังถือว่าดีกว่านะและถ้าเรามาส่องถึงขุมกำลัง line up ของทั้งสองทีมนะครับ line up ที่คาดการณ์ของโครเอเชียก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สามสาม นะครับแนวรับก็จะมีซูตาโร่เนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลางสามคนก็จะมีมาเตโอโควาซิชลูก้าโมดริชแล้วก็มาริโอปาสลิชนะฮะโดยที่สามในลูกนี้คาดว่าจะใช้ลูก้าซูซิชอังเดครามาริชแล้วก็อีกอร์มาตาโนวิชนะก็จะเล่นเป็นสามประสานในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับโปแลนด์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับในวันนี้คาดว่าจะใช้พาเวลดาวิโดวิชจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลางสามคนก็จะมีแคคเปอร์อูบานสกี้ปีตอร์ซิเลนสกี้แล้วก็เซบาสเตียนซีมานสกี้นะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้คริสตอฟเปียเทคนะฮะจะเล่นหน้าคู่กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเทียบกันในแง่ของขุมกำลัง line up เนี่ยทั้งสองทีมผมมองว่า line up ก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะ ตัวที่เด็ดที่ขาดของฝั่งโครเอเชียเจ้าบ้านก็จะอยู่ที่ลูก้าโมดริชจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลาง แล้วก็ในจุดของลูก้าโมดริชก็ค่อนข้างจะโรยลาไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนตัวรุกเนี่ยฝั่งโปแลนด์เนี่ยมีทีเด็ดกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นเปียเทคกับเลวันดอฟสกี้ที่ค่อนข้างจะเป็นตัวอันตรายไปอย่างมากนะครับฉันครับจาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียต่อที่ราคาครึ่งลูกอย่างที่บอกครับโครเอเชียเนี่ยฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างนะสี่เกมหลังสุดโครเอเชียไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับส่วนฝั่งโปแลนด์เนี่ยเกมล่าสุดก็เอาชนะสกอตแลนด์มาได้เรียกได้ว่าโปแลนด์ก็อยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจเป็นอย่างมากเลยเปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างโปแลนด์นะผมมองว่าวันนี้ขุมกำลังโปแลนด์ชุดนี้อย่างน้อยๆนะฮะจะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่หกนะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีก A ในกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโปรตุเกสนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสกอตแลนด์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามดาลูสสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลย rate เปิดมาในวันนี้เป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองนะฮะราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองถ้าเราไปต่อฝั่งโปรตุเกสเนี่ยราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งสกอตแลนด์นะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อราคาก็ผมมองว่าไม่แรงเลยนะสำหรับชื่อชั้นของทั้งสองทีมนี้นะครับถ้าเรามาดูถึงผลงานในเกมแรกของทั้งสองทีมนะผลงานบนตารางคะแนนนะครับโปรตุเกสในเกมแรกก็ชนะมานะครับอยู่อันดับที่สองจากการแข่งขันไปหนึ่งนัดนะครับส่วนฝั่งสกอตแลนด์เกมแรกก็แพ้ไปยังไม่มีคะแนนนะฮะอยู่อันดับที่สามนะครับสถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งนะครับก็เมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นเกมกระชับมิตรเป็นโปรตุเกสบุกไปเอาชนะสกอตแลนด์มาด้วยสกอร์สามหนึ่งครับส่วนภาพรวมฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการโปรตุเกสชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โปรตุเกสนะเปิดบ้านเอาชนะโครเอเชียมาได้ด้วยสกอร์สองหนึ่งส่วนทีมเยือนครับสกอตแลนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสกอตแลนด์ก็ถือว่าฟอร์มไม่สวยเลยจากห้าเกมนะครับสกอตแลนด์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สกอตแลนด์นะฮะเปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับโปแลนด์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสจะมาในระบบ สี่สามสาม แนวรับก็จะมีรูเบนดิอาสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะใช้บาคาโดซิวาบุโน่แฟร์นันด์แล้วก็วิตินยานะฮะโดยที่สามลูกนี้คาดว่าจะเป็นลาเฟลเรอัลคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ดิโก้โชตานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับสกอตแลนด์ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีแกนแฮนรี่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์กลางก็จะมีไรอันคริสตี้จะเล่นคู่กับบิลลี่กิลมอร์นะฮะโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นจอห์นแม็กกินสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เบนโดกหน้าเป้าก็จะวางโรเลนชังแรนจะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับก็ถ้าเทียบกันในของ line up เนี่ยก็โอเคนะฝั่งโปรตุเกสเนี่ยแทบจะเป็นชุดใหญ่จัดเต็มละส่วนฝั่งสกอตแลนด์เนี่ยก็ยังขาดบางรายเพียงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าขุมกำลังสกอตแลนด์ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่านักเตะหลายๆคนก็ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกระดับท็อปของยุโรปอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ที่ล่าสุดนะฮะย้ายไปอยู่กับนาโปลีสกอตแม็กโทมิเน่ในเกมนี้ก็จะเป็น playmaker ประจำทีมของฝั่งสกอตแลนด์เทียบกันแล้วครับผมมองว่าสกอตแลนด์ก็ยังคงเป็นรองนะเนื่องจากขุมกำลังแดนกลางของฝั่งโปรตุเกสค่อนข้างจะปึกเลยเดียวไม่ว่าจะเป็นบูโน่แฟร์นันด์บากาโดซิวารวมไปถึงวิตินยานะครับบวกกับฝั่งสามตัวรุกที่กำลังมีฟอร์มร้อนแรงอย่างลาเฟลเรอัลคริสเตียโนโรนัลโดรวมถึงดิโก้โชตาเนี่ยผมมองว่าเกมรับของฝั่งสกอตแลนด์เจอปัญหาหนักแน่นอนจากราคาที่เปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองเกมนี้ผมก็ยังมองว่าฝั่งโปรตุเกสน่าสนใจมากกว่าเกมนี้สามแต้มนะฮะผมมองไปที่โปรตุเกสเลยนะแต่อยู่ที่ว่าโปรตุเกสวันนี้จะยิงแตะทะลุเป้าจากเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าเพียงเท่านั้นเองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสไปรอลุ้นกินเต็มฟันธง และเรามากันที่คู่ที่เจ็ดนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีก เอ ในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปนนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามสตาร์ดเดอเจนีวาจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นสเปนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นสเปนต่อที่ราคาครึ่งลูก ราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่สเปนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกนะถ้าเราไปต่อฝั่งสเปนราคาน้ำจะได้ที่ สองจุดศูนย์สอง ถ้าเราไปลองฝั่งสวิตเจ้าบ้านราคาน้ำจะได้ที่ หนึ่งจุดแปดหก เลยเปิดมาก็ไม่แปลกนะที่สเปนฝ่ายต่อแต่ว่าผลงานในเกมแรกของทั้งสองทีมก็สวนทางกันนะครับฝั่งสเปนเนี่ยเกมแรกเสมอกับเซอร์เบียมา หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก็สเปนอยู่อันดับที่สามมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับส่วนฝั่งสวิตเกมแรกแพ้มานะครับก็อยู่อันดับที่สี่ยังไม่มีคะแนนนะครับและถ้าเรามาดูถึงผลงาน head to head ของทั้งสองทีมห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสวิตชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นสเปนเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปนนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับสวิตไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะและถ้าเรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับสวิตเซอร์แลนด์ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดสวิตชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สวิตแพ้ให้กับเดนมาร์กไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสเปนฟอร์มห้านัดหลังสุดสเปนชนะมาสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ห้าเกมหลังสุดของสเปนนะฮะสเปนไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปนเสมอกับเซอร์เบียไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับซึ่งถ้าเรามาส่อง line up ของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ก็จะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะแต่การคาดการณ์ในวันนี้สวิตก็จะมีมานูเอล คันจีจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีเลมี่ฟอยเลอร์จะเล่นคู่กับเดนิสสกาเลียนะฮะ โดยที่สามในลูกคนนี้คาดว่าจะเป็นรูเบนวากาส บิลเอมโบโร แล้วก็ฟาเบียนรีเดอร์นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ สเปนก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ แนวรับก็จะมีอเมริกลาป็อกจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนก็จะมีฟาเบียนลูอิส มาตินซูมาเบนดี้ แล้วก็เปดี้นะครับ ส่วนสามในลูกนี้ก็จะมีอินกี้วิลเลียม ดานิเอลออยโม แล้วก็ลามินยาเมานะครับก็ถ้าเทียบกันในของ line up ขุมกำลังเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านอย่างสวิตก็มีขุมกำลังที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ โดยที่เกมรับเนี่ยจะมีอาคันยี่ในรับจากแมนซิตี้จะเป็นตัวคุมบัญชาการในเกมรับถือว่าอาคันยี่ณช่วงนี้ก็กำลังมีฟอร์มที่ร้อนแรงกับซิตี้ด้วยนะครับ ส่วนคู่กลางก็จะเป็นเลโมเฟเรอร์กับสกาเลียเนี่ยก็ต้องดูกันว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองรายนะครับจะสู้กลางของฝั่งสเปนได้ไหมที่มีเปดี้ซูเบเมนดี้แล้วก็เฟรเบนลุยสที่กำลัง top form เลยทีเดียวบวกกับแนวรุกเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งสเปนดูดีกว่าเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอนิกี้วิลเลียมเดนิสออนโมลงไปถึงลามินยามาลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงกับบาร์เซโลนาฉะนั้นครับจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นสเปนต่อที่ราคาครึ่งลูกถึงแม้ว่าเกมที่แล้วสเปนจะทำได้เพียงแค่เสมอกับเซอร์เบียแต่เกมนี้ผมอ่านว่าเป็นเกมนัดที่สองที่สเปนต้องการสามแต้มนี้เป็นอย่างมาก ถ้าเทียบกันแล้วครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมยากของสเปนพอสมควรนะเนื่องจากสวิตก็มักจะเล่นในบ้านได้ดี แต่ด้วยความที่สเปนมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าเกมนี้ผมขอกัดฟันเลือกเชียร์ไปที่สเปน ผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยๆครับทัพกระทิงดุอย่างสเปนจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ็ดคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งเจ็ดคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลงคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับเวนท์ฟอเรท โกฟุกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างฟรอนตาเล่ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เจ้าบ้านอย่างเวนท์ฟอเรท โกฟุคู่ที่สองซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่ากับนาโกย่าแกรมปัส เอตคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างซานเฟรซเซ่ต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าคู่ที่สามเดนมาร์กกับเซอร์เบียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเดนมาร์กเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เดนมาร์กคู่ที่สี่สวีเดนกับเอสโตเนียคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสวีเดนเจ้าบ้านต่อที่ราคาสองลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สวีเดนคู่ที่ห้าครับโครเอเชียกับโปแลนด์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นโครเอเชียต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างโปแลนด์คู่ที่หก โปรตุเกสกับสกอตแลนด์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โปรตุเกสและคู่ที่เจ็ด สวิตเซอร์แลนด์กับสเปนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปนทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปน กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปด แปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดที่คู่ วี วี ไอ พี กันนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านตีบวกเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ